เดี๋ยววันนี้จะออกไป ตลาดนะครับทุกคน วันหยุดตรุษจีนนะครับ หยุดยาวสี่วัน ศุกร์เสาร์ ศุกร์เออไม่ใช่สิ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์อังคารนะครับ สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับผม ว่าจะเข้าตลาดนะครับ ออกไปหาของกินหน่อย แล้วก็ไปหาซื้อกับข้าวมาไว้ทำ ตอนเย็นนะครับผม เงียบมากนะครับ แถวโรงงานเนี่ยหยุดกันหมดแล้วนะครับ เงียบกริบเลย อากาศช่วงนี้ก็หนาวมากเลยนะครับ หนาวมากนะครับทุกคน นี่บริเวณโรงงาน บรรยากาศหน้าหนาวก็จะอึมครึมประมาณนี้แหละ ออกมาคนเดียวครับ กลุ่มเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเขาก็ออกต่างคนต่างแยกย้ายกันไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้นะ ตื่นมาก็ไม่เจอใครแล้ว ไอ้ผมก็ไม่รู้จะไปหาใครเพื่อนในเกาหลีก็ไม่มีนะครับ ญาติก็ไม่มี อยู่คนเดียว <laughs> สบายใจ อยู่คนเดียวหากินคนเดียว ทำกินคนเดียว โบนัสก็ไม่ได้นะครับ โบนัส โรงงาน เถ้าแก่ผมก็ไม่ไม่เคยแจกโบนัส แจกเฉพาะ gift set เป็นน้ำผลไม้น้ำแอปเปิลนะครับได้แค่นั้นแหละ ทุกปี ก็อยู่ได้ งานเงินเดือนก็โอเคอยู่ ขี้เกียจย้ายงานเรื่องมากนะครับ อยู่ได้ก็ทนอยู่ไป ใกล้ครบแท็กแล้วแหละ ไม่รู้ว่า มินิมาร์ทร้านค้าร้านกับข้าวนี่มันเขาหยุดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าจะออกไปหากินต้มซุนแดซะหน่อย นั่งซดต้มซุนแดร้อนๆซะหน่อย เงียบมากนะครับทุกคน บริเวณสนามไอเนี่ยสนามกีฬานะครับ ปกติวันหยุด จะมีคนมาเดินมาวิ่งพาลูกมาเล่นนะครับ วันนี้เงียบกริบเลย ไม่มีใครเลยนะครับ ดูนะครับบริเวณ รอบๆสนามกีฬาเนี่ยนะครับ เงียบกริบเลย ตลาดผมก็ว่าน่าจะจะเงียบเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าร้านกับข้าวของผมจะเปิดไหมถ้าไม่ได้เปิดผมก็ ซื้อกับข้าวมาทำทำกินที่ห้องนะครับที่ที่บ้าน แฮนด์จักรยานผมทำไมมันเป็นแบบนี้วะ หลุดเหรอ มันขาดไปไหนเนี่ยอ๋อ ได้เสียตังค์เปลี่ยนแฮนด์จักรยานอีกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว เงียบเงียบ ไม่มีใครเลย ไม่มีคนเลยนะครับ ถนนก็โล่งนะครับผม ถนนก็โล่งนะทุกคน โอ้ เย็นน้ำตาแตกเลย ที่จริงผมต้องซื้อที่ครอบหูด้วยนะครับ เย็นหู <laughs> อุณหภูมิประมาณลบ เท่าไหร่ลบหกลบเจ็ดนี่แหละนะครับ ถนนโล่งเลยทุกคนดู นี่ครับ ถนนโล่งมาก ผมว่าร้านข้าวผมไม่เปิดแน่นะ เขาน่าจะกลับบ้านเกิดกัน คนเกาหลี ครับ ตามสวนสาธารณะตามสนามกีฬาอย่างเงี้ยก็เงียบนะครับ วันหยุดอย่างนี้สำหรับผมก็จะ อย่างนี้แหละนะครับส่วนใหญ่ก็ ใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ ใช้ชีวิตคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีไม่ได้ เข้าออกไปหาเพื่อนหาฝูงนะครับเพราะว่า ผมไม่กินเหล้านะครับ ไม่ใช่ไม่กินเลยนะครับกินแบบ นิดเดียวนะครับนิดเดียวนานๆทีนะครับ แล้วก็ไม่ชอบ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะครับ เวลาส่วนใหญ่ก็ โทรกลับบ้านหาลูกหาเมีย นะครับรักครอบครัวประมาณนั้น นะ นี่ร้านต้มซุนแดผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้เปิดไหมนะ เปิดหรือไม่เปิด ไม่เปิดนะครับ สรุปว่าไม่เปิด เดี๋ยวผมจะไปเข้าไปดูร้านในตลาด ถ้าไม่เปิดก็ซื้อหมู ซื้อไก่มาทำกับข้าวที่โรงงาน เงียบเลยเงียบมากเลยนะครับ ร้านกับข้าวร้านค้าส่วนใหญ่นี่ปิดเลย สั่งสั่งร้านข้าวสั่งกับข้าวไปส่งที่โรงงานก็ส่วนใหญ่ก็ก็ปิดกัน ข้ามทางม้าลายเมื่อกี้รถเกือบชน ทางม้าลายผมมันไฟเขียวแล้วเมื่อกี้เกาหลีไม่ดูเลย มีโอกาสที่ร้านข้าวจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าปิดทุกร้านเลยทั้งแถบตรงนี้นะครับ เนี่ยร้านข้างๆแถบนะ ปิดหมดเลย ดูทรงแล้วน่าจะได้ไปซื้อไอ้ ซื้อเนื้อไปทำกับข้าวเองอ่ะดูแล้วอ่ะ โอ้ย ปิดแล้วครับทุกคนปิดเนี่ย ร้านนี้นะครับ เขาปิดทุกร้านนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อนี่ดีกว่า หาซื้อหมูซื้อไก่ไป ทำกับข้าวดีกว่านะครับ ดีว่ากินมาม่ารองท้องเมื่อกี้ กินมาม่ารองท้องแล้วก็ ออกมานะครับ เพราะคิดไว้แล้วว่ายังไงร้านก็ต้องปิดแหละ แต่ลองมาดูก่อนไง เดี๋ยว ผมจะไปเข้ามาดไปซื้อ ซื้อของไปทำกับข้าวดีกว่าทุกคน ไม่รู้ทำอะไรกินดีเนี่ย น่าจะซื้อหมูไปลาบ แล้วก็หาซื้ออะไรไปต้มซดน้ำร้อนๆซะหน่อย ต้นหอมก็ไม่มี น่าจะ ทำลาบไม่ได้นะครับ ต้นหอมไม่มีทุกคน ก็ได้ วัตถุดิบแล้วนะครับ เสร็จแล้วทุกคน สรุปได้ไปทำกับข้าวกินเองนะครับ ได้อะไรนะ ไก่ ต้มไก่ ซื้อไก่ไปต้มแล้วก็ มีคอหมูนะครับ ทำคอหมูย่าง กับข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่ว คนในหมาดก็ไม่ไม่เยอะนะครับ คนน้อย ช่วงเทศกาล ก็มีน้องๆนะครับ ถามมาว่า ค่าครองชีพนะครับ ในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะตอบให้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือ ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคนค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนกินมากกินน้อยนะครับ อย่างผมก็เก็บไว้ ประมาณสามแสนวอน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ นี่กินอยู่แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่นะครับ ค่าใช้จ่ายก็เก็บไว้ก็ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องคิดมากเรื่องค่าใช้จ่ายหรอกนะครับ ถ้ามาถ้าได้มาทำงานเกาหลี ยังไงมันก็เหลืออยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องค่าใช้จ่ายมันจิ๊บจิ๊บนะครับ ยังไงก็เหลือเก็บ ไม่ต้องคิดมากนะครับ บางคนเก็บไว้ห้าแสนหกแสนเป็นล้านวอนก็มีนะทุกคน นะครับ ใช้จ่ายคนเดียว อันนี้คือพูดถึงว่าคนโสดอะไรประมาณนี้นะ คนโสดเก็บไว้ใช้คนเดียวเป็นล้านวอนอย่างนี้ก็มี เที่ยวบ้าง นะครับ กินเที่ยวตามภาษาคนโสดนะ เพราะว่า มัน ประมาณว่าอะไรอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันการันตีไม่ได้หรอกว่า ต้องใช้เท่าไหร่เดือนหนึ่งอ่ะนะครับเพราะค่าใช้จ่ายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เท่ากันก็เลย ประมาณไม่ได้ว่า เท่าไหร่ต่อเดือน มัน ค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไปแต่ละคนนะนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้หรอกนะครับยังไงก็เหลือ มาทำงานเกาหลีนะครับ ค่าครองชีพเฉลี่ยกับรายได้ต่อเดือนของ ของเกาหลีมัน อัตราค่าครองชีพกับค่าแรงอ่ะ มัน balance กันอยู่นะครับ อย่าง เงินเดือนขั้นต่ำก็เดี๋ยวนี้ก็สองปีนี้สองล้านวอนนะครับสองล้านวอน สองล้านวอน ก็ตีเป็นเงินไทยก็ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วห้าหมื่นเท่าไหร่วะสอง ห้าหมื่นห้าได้มั้งนะครับประมาณนี้แหละ เรทเงินนะครับช่วงนี้ โอ้ยเสียงรถดัง ค่าครองชีพกับค่าแรงเนี่ยมัน balance กันอยู่นะไม่ต้องกังวลนะครับ ได้เข้ามาเนี่ย จะกังวลก็ ถ้าเราเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมาย เรื่องที่ต้องกังวลก็คือ หน้างานกับไม่ตรงกับสัญญาแค่นั้นแหละนะครับ หลายที่เลยหน้างานไม่ตรงกับสัญญา ค่าที่พักเอ่ยค่าแรงเอ่ยค่า อะไรนะ ช่วงระยะเวลาฝึกงานเอ่ยอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ ที่ไม่ตรงกับสัญญาครับ ห่วงเรื่องนี้มากกว่านะครับเรื่องค่าครองชีพ ชิวๆจิ๊บๆนะครับ ขอขอให้ได้เข้ามาทำงานก่อนดีกว่านะครับ บางคนโชคดีบางคนโชคร้าย ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน บุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่บริเวณนิคมโรงงานเขตที่ผมอยู่นะ เงียบหมดแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระสาระอะไรหรอกนะครับ มีเวลาก็เลยได้ถ่าย นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย